สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Panda Off Lane นะครับผม เกมนี้ชวนเล่นกับเวเลสนะครับ โอเค ไปลุยกันเลย ผมว่าเวเลสน่าจะตึงแล้วดูทรงละ ต้นเกมเราก็ออกเป็นจอเกาะกลางก่อนนะครับ ยังไม่ขึ้นรองเท้านะ คือสู้เวเลสต้องหลบ passive เขาได้นะ ปัดอะ passive ปั่นนะครับ ผมว่าเปิดก่อนดีกว่า อุ้ยเขากระตุกแล้ววะ เพื่อนๆเขาจะกระตุกเรา โอ้เธอเกินไปเปล่า ผมออกแล้วโอเคได้อยู่ กบ โอ้ย ให้ตายเดี๋ยวแต่ผมได้มังกรเล็กนะ อ่ะบนโดนเฉย โอเคกลับบ้านก่อนนะครับ เนาะ อะไรวะนะเล่นบนทำอะไรกันอะเพื่อนๆฮัลโหล มันเกิดอะไรขึ้น ไม่น่าโดนวะ เมดไปไหนวะน่ะ <laughs> ไอ้กบเอ้ยเมดมันตาย <laughs> หัวจะปวด รู้อะไรบ้างเนี่ย โอเคผมรีบออกรองเท้าต้าซีซีนะครับ จริงๆก็ยังไม่ชนะเลนขาดเท่าไหร่นะ โอเคเวเลสเขาก็4แล้วนะครับ เฮ้ยแต่รอบนี้มาวะรอบนี้ส่งมาสวยนะ ส่งมาอยู่ส่งมาสวยอยู่ส่งมาสวยอยู่น่าจะได้ dark นะครับเอ้ยได้มังกรดิ เดี๋ยวรอโอเคตึงละ ขอตีเอาเลือดหน่อย ขอไปหนึ่งที โอเคเวเลสเจ็บอยู่นะ เมทเราไม่ได้มาเคลียร์กลางโอเคได้2คิว เวเลสไม่กลับนะครับน่าจะโดนมั้ย ผมว่าน่าจะโหลดูทรง โอเคโลนะครับเลือดโลเนาะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ซาต้าบิน ตายไหมโอเคตาย แต่ลิง2คิวแล้วนะ น่าจะไหวอยู่ ไหวปะนะเลนล่าง เฮ้ย ผมว่าเจ็บนะ เอาหรือเปล่า พวกเปิดดาร์กชัวร์ เปิดไหม ยังไงเอ่ย ไม่เปิด เฮ้ย ตุตุนา ตุตุนา ไอ้ตุตุนา ไอ้ตุตุนา เฮ้ย ยังไงสิเราน่ะ โอเค ไปเรื่อยๆไม่เต็มนะครับ คีร่าเข้ากลางแล้วนะ เราขอปั่นเสร็จใช่ไหม เคาะไปหนึ่งที อุ๊ย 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 เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ ผมเจ็บอยู่ โดดป่ะ โดดป่ะ เอาโดดไม่โดนอีก <laughs> ยังสู้ไม่ได้นะผมแพ้ แพนด้าแพ้รองเท้าเกาะนะครับ ตีไม่เข้าเลยนะ ออกรองเท้าเกาะมาชิ้นเดียวจบเลย เคเวเลเข้ากลางนะครับ ผมไม่ได้เติมเพื่อนเลยนะ เสียดายมากเลย เดี๋ยวต้องไปเติมบ้างแหละ เพื่อนเล่นไม่ได้เลยครับ เพื่อนเพื่อนเล่นไม่ได้เลยครับ ดูดิ เล่นบนพังนะครับผม ซาต้า โอเค ลิงได้ไหม แต่ผมว่าผมได้ล่าง หรือเปล่า ผมว่าผมได้ล่างอยู่ ผมได้ล่างครับ แต่บนแตก คุ้มหรือเปล่า คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ถามใจเธอดู แค่นั้นแหละ โอเค สวยงามครับผม คีร่ายังไม่ได้เอาบู ผมเคลียร์เวฟล่างก่อนค่อยไปเติมเพื่อนนะ โอ้โห เพื่อนไปบวกกันนะ ดูดิ เพื่อนไปบวกกันนะ ดูทำตัวกันนะ เล่นปะล่ะ เล่นปะล่ะ ผมมาแล้ว เล่นปะ ย่ำกระหม่อมไปหนึ่งที ก็โดนเข้าไปกลางวง กดแข็ง เคสวย สลิมทำดี ตายหมดนะเพื่อนเรา แต่ละตัว เอ้า อะไรวะนะ โอเค สวยครับ สวยเลย สวยเลย ลิงกี่คิวแล้ว เอ้ย ลิง3คิวแล้ว แต่ยังไม่ตายนะครับ ผมว่าคุ้มเลยนะ เดี๋ยวไปบนก่อนครับ เอ้ยแต่บนคลิปดันค่อนข้างสูงผมกลับบ้านแป๊บหนึ่ง จริงๆผมต้องเข้าพร้อมกบนะถ้ากบลบได้สัก 2-3 ตัวน่าจะกระโดดอยู่ วิลิงแรงอยู่ลิงแรงอยู่ แม่งรอด กลางเพื่อนฮัลโหลกลาง รอดกันล่ะเรียบร้อยล่วงครับ
ป้อมเลนกลางของเรา
กลางล่วงปะ ก็ล่วงดิ
Dragon
ล่วงสิเพื่อนๆล่วงสิครับเจออย่างงี้ก็ล่วงดิดีนะผมไม่โดดเข้าอ่ะ เวเลสเลือดไม่เต็มนะแต่ว่าสลิมได้ล่างนะครับ ผมว่าเขาเดินกลางนะผมว่าเขาเดินกลางเห็นดักนิดนึงนะครับ อุ้ย นี่ล่ะอุ้ยโอ้ยเวอร์ปะ เวอร์เกินเวอร์เกิน เวอร์เกินมายงมายิงไม่ชอบอ่ะเพื่อน ผมว่าเขาเดินกลางเป็นไงเรียบร้อยเลยเจออ่านเกมเข้าไปเดินกลาง แต่จริงๆผมจะเอาเวเลสนะ <laughs> พอดีเอลสูเดินมาแทนเวเลสนะตอนแรกนึกว่าเวเลสจะเดินเข้ากลางนะครับ เอ้ย ที่ไหนได้ เป็นเอลสูนะครับผมแต่เกมนี้ก็ระวังซาต้านิดนึงครับ OP นิดนึงแล้วซาต้านะครับ damage ค่อนข้างหนัก เคได้บนนะครับ
Super creep ถูก
เราก็เล่นเยอะเกินเพื่อน
ขอโทษด้วย
เคได้เวเลสนะข้างล่าง คีร่าตีอยู่ คีร่าตีอยู่ถ้าเราได้กลางก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย เดี๋ยวผมว่าผมออกคีก่อนดีกว่าดาบแดงก็ขึ้นทีหลัง หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนโอเคแก๊กอยู่กลางนะผมคีร่าอยู่บนเนาะ สลิมเล่นคนเดียวนะไม่ได้เล่นกับเพื่อนเลยครับอุ้ยแต่แรงมาก บินปะ ผมปิดหลังได้นะ สวยอยู่สวยอยู่ ลวง ซาต้าโอเคซาต้าหนีนะครับ ได้ไหม โอเคเก็บสแต็กเลือดเต็ม เดี๋ยวเคลียร์ล่างนิดนึงนะครับ โอเคได้บูครับผม ดักได้นะอันติมาละ อย่าโดนดึงก็พอนะพวกแครี่อะไรเงี้ยให้ผมเล่นจังหวะ2นะครับ เราให้ลมเราเข้าก่อนดีกว่า คีร่าโอเคคีร่ายังไม่แรงเท่าไหร่อุ้ย77คิวแล้วคีร่า มีเกาะเล่นได้สวยครับ สวยเลยสวยเลย โอเคถอยก่อนนะครับผมชิ้นต่อไปน่าออกเป็นดาบแดงครับ คีร่ามาใช้2หลบอันติผมได้นะ และ damage เวทค่อนข้างแรงด้วยเอ้าลิงตายเอ้ยลิงไม่ได้ตายดิ เพื่อนเราเล่นไม่ค่อยได้นะเอาจริงอะเหมือนกบพาทีมเราไปตายนะครับ เสียดายมากอันนี้เสียดายตรงนี้เลย เวเลสน่าจะลงล่างดูทรง โอ้นี่ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะเวฟคลิปก็สูงละเดี๋ยวฟาร์มไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเกมนี้การเวทก็ดีนะ หรือว่าเราจอกันเวทดีวะ แรงไปเลยมันก็ไม่คุ้มนะ โอ้ยเนี่ยดาบแดงก็จะมาแล้วเอาเลย ไหนๆดาบแดงก็จะมานะครับเสียดายอันนี้เสียดายตรงที่ว่า มันไม่น่าแพ้ไฟนะพูดถึงอะ กบเขาเล่นเยอะหรือเปล่าอะ โอเคเห็นอันติละ อย่ารอซาต้าโอเคเล่นอยู่ อุ้ยผมเล่นอะไรอะผมเล่นอะไรเพื่อนๆผมเล่นอะไร อ้าวพังหมดชิบหายละ3 2 1กูมอบเลยเหรอ ขอบคุณครับผมที่มอบให้ผมนะครับ โอเคสวัสดีแพนด้า สวย แม่งจะไปล้วงเอลสุนะครับผมติดคือ <laughs> แต่ทีมเรารอดกันได้ไงวะ เขินเลยเมื่อกี้นี้แต่แก้ได้อยู่นะแพนด้าแม่งมอบเลยไม่เป็นแพนด้าดิซาต้ามอบเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> เสียดายจัดนะแต่ผมว่าน่าจะจบไม่ได้อะหรือว่าจบได้จบไม่ได้นะผมบอกเกิดละ แกเกิดนะครับ เดี๋ยวหาดาบแดงก่อน เดี๋ยวรีบขึ้นเกาะแต่เกิดนะครับ เอาตังหน่อยตังหน่อย โอเคสวยครับผม คีร่าค่อนข้างอุ้ย อุ้ย ตึงไปเปล่าเดี๋ยวผมรีบออกเกาะแต่เกิดนะครับ ต้องหาช็อตย่ำสวยๆแหละโอ้โหนี่สลิมห้าวนิดนึง สดไปนิดนึงนะครับเสียดายมาก ออกแป๊บนะครับผม ที่ผมกลัวที่สุดก็คือซาต้ากับ จะเล่นหรือเปล่ามีใครจะเล่นมั่ง เอายังไงยังไง รวบสองรวบสองยังไง เขารวบสองแต่ผมก็ไม่เข้านะผมต้องรวบตัวบางเนาะ ผมจะไม่ยึดพุ่มนะ ยังไม่อะ ติดหมูติดเม็ดไลท์เม็ดเขียวอบตครับผมเม็ดอบตเนาะ จะ15แล้วนะครับต้องพยายามอย่าตายนะ ผมรีบฟาร์มเอาเกาะก่อนดีว่าเอ้ยสวย เล่นปะเล่นปะ เอ้าดูดวะ บินปะบินปะ เล่นปะเพื่อนเล่นปะเล่นปะ เอาดิ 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 ตกใจดิเมื่อกี้นะ น่าจะจบนะครับจบแล้วล่ะ เมื่อกี้เหวอปะ ทำทรงหนีนะผมจะโดนฟิกใส่ ตึงๆเลยครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้ โดนใส่ด้วยโดนใส่ขาป้อมด้วยเรียบร้อย โอเคประมาณนี้สำหรับ Panda Off Lane นะครับ ก็ ตอนแรกนึกว่าเวเลสจะตึงนะครับผมเพราะว่า skin มันสวยนะเห็นส่วนมากคนเล่น skin นี้มันตึงมากเลยนะครับ เวเลสนะปั่นล้วนๆเลยแต่เกมนี้เวเลสเล่นไม่ได้เลยนะ เอาจริงผมก็ไม่ได้ชนกับเวเลสเยอะนะ ไปไปมาก็สู้ไม่ได้นะครับ งงเหมือนกัน เวเลสก็สู้ไม่ได้นะโดนกดเลนไปเรียบร้อย ประมาณนี้นะสำหรับ Panda นะครับ Panda off lane เนาะ โอเคเกมนี้ลิงเล่นดีอยู่นะครับ สำหรับผมแต่ทีมมันมั่วนิดนึงนะ เอาลิงช็อตหน้าเสียแต่เสียนะครับ โอเคลิงค่อนข้างแรงเลยเกิดมาก็ดีนะ combo ผมเมื่อกี้นี่ โอเคครับผมถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย